สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็สวัสดีในช่วงสายๆนะครับผม นี่ก็เป็นช่วงในฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนะครับพอดีคันนี้ลูกค้าเอามาจอดไว้ ที่หน้าร้านนะครับก็3 วันแล้วเพิ่งทำเสร็จให้ ก็มีเวลาวันละนิดวันละหน่อยนะครับทำให้ลูกค้า แต่วันนี้ลูกค้ายังไม่ได้มาเลือกท่อนะครับก็เลยเอาท่อเก่าลองไปก่อน ตอนนี้ลูกค้าระบุสเปคขอแบบแรงๆหน่อยแต่อยากได้เสียงแบบให้มันนิ่มๆไม่หนวกหูมากมายเพราะว่า3สูบ จะใช้โบอีกตัวมันจะดังหน่อย ครับ นี่ก็เป็นเสียงใสๆเลยนะครับผมโบตัวนี้ ชุดนี้ก็อยู่ที่ 15,500 บาทนะครับผมรวมค่าจัดส่ง มีชุดเทอร์โบมีปลายท่อไอเสียให้พร้อมนะครับ ส่วนใครที่ต้องการเป็นปลาย สี หรือท่อไดเพิ่มเงินต่างหากนะครับ ชุดนี้ต้องใส่สปริงกาวนานะครับผมถ้าไม่ใส่ได้ไหมถ้าไม่ใส่ก็ได้นะครับผมแต่มันก็แรงไม่เต็มที่ของเทอร์โบนะเพราะว่าเทอร์โบตัวนี้ทำมารองรับสปริงอยู่แล้ว ในชุดก็จะมีสปริงให้นะครับผมไม่ต้องกังวลว่าซื้อเทอร์โบแล้วต้องไปหาซื้อสปริงมีให้ครับผม ลองเบาๆนะครับผม นี่ลูกค้าก็จะเอาไปไถนาปรังนะครับผมช่วงนี้ก็กำลังจะทำนาปรังอีกรอบเพราะว่าเพิ่งเกี่ยวนาปีไป ครับ นี่เป็น L4018 นะครับ คันนี้จอด3 วันแล้ว ครับ เสียงมันก็ใสๆประมาณนี้นะครับผม เสียงใสๆ แต่ไม่หวานไม่โหดหรือไม่คำรามนะครับเป็นโบตัวนี้ คันนี้ก็ออกรถมาได้ประมาณ700กว่าชั่วโมงนะครับไม่ถึง800นะครับก็ได้มาติดเทอร์โบส่วนใหญ่ลูกค้าใช้งานส่วนตัวนะครับ ก็เลยอยากได้แรงเพิ่มให้มันเสียงเพราะๆมาหน่อย หอนลั่นๆไปเลยนะครับผม ส่วนใหญ่ในค่ายผมอ่ะถ้าเป็น ตัวเทอร์โบหอนในรอบต่ำๆผมไม่ค่อยทำให้นะเพราะว่าบางคันกิน boost รอบต่ำเยอะเกินไปแล้วเครื่องมันร้อน เราไปเน้นในรอบต่ำในรอบทำงานดีกว่าถ้ารอบต่ำแบบว่าจอดเบิ้ลเนี่ย ส่วนใหญ่ค่ายผมจะไม่ทำให้แบบนั้นนะว่าผมตัดปัญหาเครื่องร้อนออก เพราะว่ารถไถบางคันเนี่ยไปดึงบูทรอบต่ำเกินไป รอบติดประมาณ 1,700 1,800 หรือ 1,500 นี้ บางคันนะครับผมเครื่องร้อนนะครับทำงานไม่ได้ ขนาดรอบต่ำยัง บูทมาเยอะถ้ารอบสูงไปบูทฟาดแน่นอน ก็ตัวนี้มี wastegate นะครับผมถึงแม้ใส่ wastegate มันก็ไม่ได้ว่าจะสมบูรณ์ 100% นะครับ เพราะว่า wastegate ตัวนี้เขาเรียกว่า wastegate ห้องรวม เห็นไหมเขาจะแยกกันระหว่าง wastegate แยก แล้วก็เอา wastegate ห้องรวม ถ้าโบทั่วไปที่เราทำไม่ว่าจะ แทบทุกค่ายครับส่วนใหญ่เขาจะทำเป็น wastegate ห้องรวม เวลา wastegate ตัดปุ๊บ ห้องรวมนะ wastegate ตัดปุ๊บห้องรวม มันจะไอเสียจาก wastegate ออกมันก็จะมาชนกันครับแต่ถ้าเป็น wastegate แยกที่มันดีกว่าก็คือเวลา wastegate ตัดปุ๊บมันก็แยกของใครของมันออกจะไม่มาชนกัน ครับ แต่ wastegate แยกต้นทุนมันก็ค่อนข้างสูงเขาเลยไม่นิยมกันส่วนใหญ่เขาจะนิยม wastegate รวมมากกว่านะครับห้องรวมประมาณนั้นครับก็คือไอเสียออกปุ๊บมันก็มาชนกับไอเสียที่ออกจากเทอร์โบอีกรอบอีก บางครั้ง บูทมันก็ไม่ได้คายนะครับเพราะว่า ลมจาก wastegate ออกมาชนกับท่อไอเสียแค่ wastegate ยกเฉยๆแต่ลมไม่ออกก็มีนะครับนี่แหละครับ ปัญหาของ wastegate รวม ดังนั้นค่ายผมเลยไม่ได้ทำพวกโบติดบูทรอบต่ำๆครับถ้าโบติดบูทรอบต่ำๆส่วนใหญ่ที่ผมใช้ในรถส่วนตัวผมจะใช้อินเตอร์ครับใช้อินเตอร์เพราะจะให้มันลดมวลอากาศร้อน จากอากาศร้อนให้มันเป็นอากาศเย็นครับมันจะได้สมบูรณ์ นี่นะครับผม ก็รีวิวกันไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าบางคนอยากได้แต่บูทติดเร็วๆบูทติดเร็วแต่ไม่ได้รู้เลยว่าบูทติดเร็วมันมีผลเสียนะครับ ครับ ถ้าเจอบางคันไม่จบนะครับ บูทติดเร็วติดตอนทำงานได้ครับผมแต่ติดเร็วตอนเบิ้ลจอดนี่อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเครื่องอาจจะร้อนได้ ครับส่วนใหญ่ค่ายผมจะทำเป็นแบบว่าบูทติดเร็วตอนทำงานมากกว่าครับรอบ 1,500 1,600 ก็ติด เดี๋ยวเสร็จเราจะรีวิวให้ชมนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นชุด 15,500 นะครับ สำหรับชุดเทอร์โบหอนมี ชุดเทอร์โบมีท่อไอเสียให้ การติดตั้งก็ไม่ยากครับผมไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับผมถ้าคนพอเป็นช่างมันก็ไม่ได้ยากคนไม่เป็นช่างก็ บางคนเขาก็ ไม่เก่งอะไรเลยมันก็ ค่อนข้างยากนะครับไม่ว่าจะใส่สปริงกาวนาทำนู่นทำนี่หยิบจับเครื่องมือนั่นแหละ มันก็ดูยากไปหมด นี่นะครับผม นี่นะครับผม L40 ตัวนี้ก็จะเป็นยางหลังเป็นตัวดันหลอบนะครับตัวดอกสูงครับ ค่อนข้างดีครับผมจิกดินจิก หน้าดินดีนะครับดูครับ ว่าเขต แถวบ้านก็มีนาปรังครับส่วนใหญ่เขาใช้ดอกสูงกันครับถ้างานไร่งานนาก็ใช้ดอกเตี้ยๆครับผม ล้อจะไม่ฟรี ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับผมสำหรับคนที่จะติดเทอร์โบนะครับผมอันนี้เป็นเทอร์โบใหญ่นะครับผมเทอร์โบใหญ่ในชุดยกคันเร่งดัง เดี๋ยววันนี้ก็ สายๆก็ช่างจะออกไปทำงานนะครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมติดต่อทาง Facebook นะครับพิมพ์ไปว่าอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับเป็นเพจนะครับผม เป็นเพจนะครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ มีเพจเดียวนะครับผมติดต่อครับบางทีโทรมาแล้วโทรติดนะครับผมแต่ไม่มีคนรับแสดงว่าช่วงนั้นยุ่งงานจริงๆนะครับผม ก็ช่วงนี้จะไปเปิดงานอีกรอบก็ปีใหม่นะครับผมเพราะว่าช่วงเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาจะเป็นช่วงที่เราทางร้านหยุดรับงานนะครับได้แต่ให้คำปรึกษาหรือใครที่อยู่บ้านใกล้ก็เอารถมาทิ้งไว้ร้านได้ครับผม เพราะว่าตกเย็นก็จะได้ทำให้วันละนิดวันละหน่อยก็ได้ครับ นี่ก็ลูกค้ามาจอดทิ้งไว้ว่าลูกค้าว่าเอ้ยอยากไปแรง ไถนาปังนะไถนาปลัง นี่ก็รีวิวการไถคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมอู่ช่างบิ๊กครับผม ดูที่เสียงดูที่ผลงานนะครับชอบ เพราะว่าเทอร์โบก็มีหลายค่ายไม่ใช่ว่าเราจะทำค่ายเดียวครับ คุณชอบใน การรีวิวหรือว่าชอบในเสียงหรือชอบใน งานของช่างบิ๊กนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเสียงประมาณนี้ความแรงประมาณนี้ เสียงแบบนี้ความแรงแบบนี้นะครับผมช่างบิ๊กครับผมอู่ช่างบิ๊กครับ ติดต่อทาง Facebook นะครับผมอีกรอบครับ Facebook อู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวจะไถหน่อยหนึ่งก็จะรีวิวให้ชมนะครับเพราะว่าถึงเวลาต้องไปทำงานแล้ว แต่ผมรีวิวให้ชมนะครับ นี่นะครับผมก็เป็นงานช่างบิ๊กเทอร์โบครับผมจัดให้เนียนๆนะครับผม ก็ดูเหมือนติดตั้งไม่ยากหรอกครับถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมือครบนะครับผม ติดตั้งไม่ยากนะครับ หรือใครที่ให้ช่างไปติดตั้งก็มีค่าบริการนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวเสียงกันหน่อยโทษ เอารีวิวเสียงนะครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับ